กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on weapon กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับโอเคพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอ่ะนี่ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ add-on ตัวนี้นะฮะ นี่อันเนี้ยจำเป็นมากเลยคือคริสตัลนะ เขาบอกว่าคริสตัลเนี่ยสุ่มเกิดตาม map นะฮะก็คือมันสุ่มเกิดตาม map ทั่วไปเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่คือหน้าตาคริสตัลนะฮะ ทุบได้ด้วยมือเปล่านะนี่ฮะเห็นไหม นี่ทุบง่ายๆเลยฮะ นี่ ทุบได้ด้วยมือเปล่า นี่ หาไม่ยากนะเห็นปะทุบอันหนึ่งได้มา2อุ้ยได้มา3เลยอ่ะ นี่6มันหาไม่ยากขนาดนั้นนะ บินดูสักแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวก็เจอแล้ววิ่งวิ่งตาม map อ่ะมันเจอตามพื้นมันเกิดตามปกติเลยฮะ โอเคเมื่อเราได้คริสตัลแบบนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการ craft ของกัน เริ่มจากอันแรกฮะ นี่ฮะก็คือพวกชุดนี่ สูตร craft ก็จะตามนี้นะฮะ ไปพวกชุด นี่เริ่มจากชุดแรกเลย ชุดม่วงๆหมวก ชุด กางเกง และก็รองเท้าเดี๋ยวผมขอเก็บคริสตัลแป๊บนะ โอเคฮะแล้วก็คราฟอีกชุดหนึ่งมาคู่กันเลยผมจะได้เทียบกันไปเลยฮะ ว่าแต่ละชุดเป็นยังไงฮะ โอเคชุดต่อไป ตามนี้ ให้ดูชุดชัดๆอีกรอบนึง ไป โอ้โหเท่เกินเอ้ยเดี๋ยวนะ มันคุ้นๆจังเลยอ่ะ Blue Beetle ป่ะ จาก DC อ่ะ เหมือนมากเลยชุดเมื่อกี้เนี่ย มาเรามาเริ่มจากชุดแรกกันอุ้ยเดี๋ยวนะ โกงไปป่ะ โอ้ ตีแรง3ป้องกัน5มองเห็นในที่มืด3ฟื้นฟูเลือด5อันนี้คือชุดแรกนะฮะ และชุดก็ไม่ได้ทำยากขนาดนั้นด้วยก็คือ นี่ ใช้ mega shard แล้วก็แท่งเหล็กแค่นี้เอง มีเอฟเฟกต์อะไรอีกไหม แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ กดหมอบแล้วมีรอยตัวเหรอ แป๊บแป๊บแป๊บ นี่กดหมอบ มีรอยตัว เฮ้ยหรือว่าไม่ต้องหมอบนะเดี๋ยวผมขอลองขึ้นที่สูงหน่อย โอเคต้องหมอบต้องหมอบต้องหมอบ นี่ฮะ กระโดดหมอบ เวลาหมอบแล้วมันจะล่อนลง โอเคแล้วมันบินขึ้นได้ไหมอะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เหมือนจะบินไม่ได้ไง กด spacebar ค้างไว้ ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นชุดอันนี้ล่ะชุด Blue Beetle เนี่ย <laughs> โอเค อุ้ยอันนี้ ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่4ขุดเร็ว2กระโดดสูง4แต่ไม่มีเด้งเลือดนะไม่มีเด้งเลือดเป็นเคลื่อนที่เร็วขุดเร็วกระโดด แล้วก็ป้องกัน4เนี่ยกระโดดอย่างสูงเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือผมกดหมอบนะเนี่ย กดหมอบเป็นการวิ่งฮะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว กดวิ่ง เงยหน้าขึ้นบินเลย โอ้ยโกงมาก เดี๋ยวผมใส่สลับกับชุดเมื่อกี้นี้นะ นี่แล้วก็ล่อนลง นิ่มๆ โอ้โหชุดโกงเกิน นี่ฮะ เน้นป้องกัน เน้นป้องกันนะนี่ฮะเน้นป้องกันฉาดสีม่วง เน้นบินเน้นเคลื่อนที่เร็วฉาดสีเขียว ขุดเร็วด้วยนะไอฉาดสีเขียวเนี่ย แป๊บนึงแต่ผมขอลองไปขุดหน่อย นี่เห็นไหม ขุดเร็วด้วย เจ๋งมาก โอเคสำหรับชุดก็ประมาณนี้ละกัน ไปแล้วก็ ต่อไปจะเป็นหุ่นยนต์ฮะนี่หุ่นยนต์ ใช้ของคราฟอย่างเยอะเลยฮะแท่ง Nether 2อัน แล้วก็ Ultra Shard แล้วก็กระจก อยู่หน้านี้ โอเคไหนดูสิ อู้ เดี๋ยวผมขอกินอาหารหน่อยนะ โอ้เท่อยู่นะ นี่ฮะ โอ้กระโดดได้ด้วย อ๋อเวลากระโดดแล้วมันทำ damage นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ยิงปืนกล กดคลิกที่หน้าจอค้างไว้ถ้าเป็นมือถือกดคลิกที่หน้าจอค้างไว้ ถ้าเป็นคอมกดคลิกขวา นี่ฮะมันชักปืนขึ้นมายิงอย่างนี้เลย โอ้โห แต่เราทุบไม่ได้นะเราอยู่บนนี้แล้วเราทุบไม่ได้ แล้วหมอบล่ะอ๋อหมอบเป็นการลง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โกงเกิน แต่เอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นหรอกมั้งเพราะว่า เห็นว่ามันไม่ค่อยมี damage กับม็อบนะเดี๋ยวผมขอเรียกม็อบมาหน่อย game mode แล้วก็ ซอมบี้ โอเค แล้วก็ปิด game mode อ่ะมาลองของดูกัน อุ้ย พื้นเละหมดแล้ว โอเคไปอยู่นู่นไป แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขึ้นยานแป๊บ ยิง เนี่ยมันไม่ค่อยรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะ แต่ถ้ากระโดดล่ะ กระโดดเหยียบ กระโดดเหยียบ เฮ้ยซอมบี้ตีเราไม่โดน นี่ฮะเราก็กระโดดเหยียบไปเรื่อยๆ คือซอมบี้ตีเราไม่โดนนะฮะไอชุดเนี้ย โอเคแล้วก็ไปกันต่อ เดี๋ยวผมขอกินอาหารหน่อยนะ ต่อไปจะเป็นขวานนะฮะ ไหนดูสิขวาน ขวานทำอะไรได้นะ โอ้ตีแล้วติดสายฟ้า โอ้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปเปิดดู damage หน่อย ชแวบมากดดู damage แล้ว ไหนดูสิ อู้ อู้ แรงจัด อู้ damage 29โอ้เกิน ไปกันต่อ ต่อไปเป็นอะไร เป็นเหมือนดาบนะฮะ นี่ดาบ โอ้ โอ้แรงเหมือนกัน นี่ฮะเดี๋ยวกระโดดฟันนะ ปึ๊บอุ้ย26เกินไม่มี skill อะไรใช่ไหม น่าจะไม่มีนะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มี skill โอเค ไปกันต่อ ต่อไป เป็นเหมือน กระบองอะกระบองที่มีหัวแหลมๆสองข้าง อุ้ย เคลี้ยงได้แต่ เอากลับมาไม่ได้นะฮะ นี่ฮะเคลี้ยง เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันเป็นเหยื่อล่อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ฮะ เฮ้ยมันล่อม็อบด้วย โอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม คิดไปเองแหละ ตอนแรกผมคิดว่ามันสะท้อนไอ้นี่ด้วยสะท้อนความเสียหายแบบ ไปด้วยอ่ะ โอเคแต่ไม่ได้สะท้อนนะ นี่ แต่ไอหอกเนี้ยดีมาก หอกดีมาก ไอหอกเนี่ยดีมากจริงนี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ คือปาไปแล้วมันเป็นเหยื่อล่อให้เราอ่ะ เนี่ย โอ้แต่มันล่อแบบเยอะๆไม่ได้นะ ล่อได้ประมาณ 3-4 ตัวประมาณนี้ แต่ก็ไม่แย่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  โอเคไปต่อไปกัน อุ้ยแล้วผมจะเก็บไปทำไม ต่อไปจะเป็นนี่ฮะ มีดสั้น ไปดูมีดสั้นหน่อยสิ โอ้ damage 12อุ้ยตีเร็วมาก นี่โอ้โหเร็วมาก เอ๊ะ มีดสั้นเคลี้ยงได้ด้วย เอาจริงดิ นี่ฮะมีดสั้นเคลี้ยงได้ด้วยอ้าวหายไปเลย มีดสั้นเคลี้ยงแล้วหายไปเลยฮะ โอเค ไม่ดีอย่างที่คิด โอเคฮะไปอันต่อไปกัน ต่อไปเป็นตีศูนย์นะฮะ อันไหนอ่ะอันนี้โอเค ไปดูหน้าตาหน่อยสิ นี่ตีศูนย์ เคลี้ยงไม่ได้อันนี้เคลี้ยงไม่ได้อันนี้เคลี้ยงไม่ได้ โอเค โอ้โห damage แรงมาก แต่เอาจริงๆพอสังเกตแล้วอะ อาวุธทุกอัน ความสามารถทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยเนี่ยดูดิ ไม่ต่างจริงนะ คือความสามารถรู้สึกไม่ค่อยต่างกันจริงๆนะ โอเค ไปกันต่อ เบสบลัตเตอร์อุ้ย เดี๋ยวนะ ปืนเหรอ ไหนดูสิ มีปืนซะด้วย อู้ยิงเร็วซะด้วย นี่ฮะ โอ้แต่ damage เบาเบา โอ้ damage เบากว่าที่คิดนะ ไปกันต่อ ต่อไปก็เป็นปืนอีกฮะ โอ้ akimbo ปืนคู่ โอ้โห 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 โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย รัวเกิน และค่าความคงทนก็ไม่ค่อยลดด้วยนะ ค่าความคงทนลดช้าอยู่นะ โอเคฮะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นพัดมาโอ้ ปืนพัดมาฮะ ไปดูสิ อุ้ย โอ้โหอันนี้แรงจริง นี่เอาอุ้ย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 โอ้โหดูดิ อ๋อ อ๋อ ไม่ทำ damage กับตัวเองนะฮะ นี่กระโดดได้ด้วย ช่า โอเค เอา ยิ่งลึกยิ่งลึก โอเค ยิ่งลงมายิ่งลึก ไปกันต่อ ต่อไปนี่อันสุดท้ายแล้วหรือเปล่า ใช่ไหมอันสุดท้ายแล้วฮะ โอเค ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ไหนดูสิ นี่ โอ้โหอันนี้ยิงช้ามากแต่ damage แรงปะ อุ้ยใช้ได้ damage 10เลยนะ อันนี้ damage แรงใช้ได้เลยอะปึ้ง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  เอ้าแล้วยิงไม่โดนเฉย โอเคหมดแล้ว แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอเปิด game mode หน่อยแล้วก็ ลองซ่อมอาวุธหน่อยผมสงสัยว่ามันซ่อมได้หรือเปล่า นี่ฮะ ปึ๊บ แล้วก็เอาอาวุธใส่แล้วก็คิตตัน อุ้ย นี่ฮะคิตตันที่ใช้ครับ ซ่อมไม่ได้ฮะหรือว่าใช้เป็นเหล็กแป๊บนึงนะ ใช้เป็นเหล็กเหรอ โอเค ซ่อมไม่ได้ฮะแล้วตีบวกได้ไหม โอ้แต่ถ้าได้ก็คือบางอาวุธนี่คือโกงไปเลยนะถ้าตีบวกได้เนี่ย โอเคฮะ แป๊บหนึ่ง ขอวาง บล็อกสักครู่ โอเค ไปดูซิตีบวกได้ไหม เฮ้ยตีบวกได้ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ ยิงติดไฟเหรอ แต่รู้สึกว่ามันแรงไม่ค่อยต่างจากเดิมเลยฮะ แล้วถ้าเป็นอาวุธอื่นล่ะอย่างเช่นขวานเนี่ย ความคม4เดี๋ยวเราไปดูกัน อู้ แรงขึ้นโพดเลย แป๊บหนึ่งนะ ดูนะ อุ้ยอุ้ยผิด โอ้โห damage 36จาก29ขึ้นมาเป็น36โอ้โหแรงเกิน โอเคฮะอาวุธตีบวกได้ชุดล่ะ ชุดก็ตีบวกได้โอเค คือตีบวกได้หมดเลยเยี่ยมไปเลยฮะ โอเคผมสำหรับ Add-on Weapon ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย